알았어.
ยากไหมวันนี้
โอ้ชิล ชิลมากครับ กิลตินก็ฉีดเข้า
แต่ โอ้
ทำตามเงื่อนไขมันอะตีลูกแก้วครบ3ลูกแก้วก็น่าจะสบายสบายแล้ว
ตีลูกแก้วไหนคือลูกแก้ว
ลูกแก้วรอบๆมันไง
ไหนวะ
ลูกแก้วเรืองแสงอะ
ไอ้ที่อยู่ตามทางเดินน่ะนะ
อ่าใช่
แล้วไงต่อแล้วก็ตีลูกแก้วสามลูกเข้าไปอุ้ยแม่บัฟผิด
เล่นได้เลย แล้วก็เล่นได้เลย
그러지. 그래. 그래. 그러지. 갈게. 알았어. 갈게.
딱 두 번이야?
เนี่ยโคม่าทีเดียวคือจบ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวลงคลิปให้ดู <laughs> เดฟีอะ โคม่าทีเดียวคือจบเลย
갈게. 그러지.
เร็วกว่ากิลตินเยอะเลย
그러지.
เกียดเปลี่ยนตัว อุ้ย
무기가 빛나리라. 힘내라고. 릴리에의 영광을 나쁘지 않아.
뭐? 그래. 갈게. 관통! 응. 그러지. 빠르게. 그래. 알았어. 갈게.
skill แรงเนาะ
ใช่ skill แรงมาก
갈게. 알았어. 응. 갈게.